สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ ยังขอเป็นเล่มนี้ต่อนะยังเป็นเล่มนี้ต่อนะคะเรามาดูกันต่อนะคะคราวที่แล้วครูจันให้หนูทำหน้า158ข้างบน10ข้อ จำได้ไหมจ๊ะ แค่ลบออกมาแล้วได้เท่าไหร่ อย่าลืมนะคะอย่าลืมว่าหลักหน่วยลบหลักหน่วยนะคะลูก นะหน่วยลบหน่วยนะคะถ้าไม่พอถึงจะไปขอหลักสิบเข้ามานะ ต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องของการลบนะการลบของอะไรคะ รูปกระจาย เอ๊ะลบรูปกระจายธรรมดาเพิ่งจะผ่านไปก็คือเรื่องของการบวกรูปกระจายใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูซิถ้าลบแล้วทำไง หนูจะสังเกตเห็นว่า ตัวที่กระจายได้เนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอามาไว้ข้างหน้าคือมันต้องมีเลข2หลักคือหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยใช่ไหมลูกนะ10กระจายมาเป็น10บวก0 11เป็น10บวก1 12เป็น10บวก2 13เป็น10บวก3เนี่ยนะคะตามนี้นะพอ20 20กลายเป็นอะไรคะ10บวก10เป็นแถวเลยครูจันตรวจนะ ทำไม20มันเป็น10บวก10แล้วคะลูกมันไม่ใช่เอาจำนวน2จำนวนมารวมกันนะคะลูกมันกระจายออกไปจากตัวที่มันมีอยู่20มันมีเลข2อยู่ในหลัก10เพราะนั้นเลข2อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ20 0อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้น20คือ20บวก0ลูกไม่ใช่10บวก10หลายคนเลย นะหลายคนเลยนะที่ครูจันตรวจแล้วนะครูจันจะส่งกลับไปด้วย แล้วมีเจอบางคนคือทำไมคะ เขียนเลข6เลข6กับหลังหันนะนักเรียน ครูจันตลกมากเลยอะธรรมดาเลข6คือจะวนอย่างนี้ใช่ไหมคะลูกแล้วตวัดไปข้างหน้า ครูจันเจอหลายคนเลยเลข6ไหมคะวงหัวผิดทางอ่ะลูกมันไปข้างหลัง รู้สึกจะ 3-4 คนนะที่ครูจันตรวจ นะจะเป็นนี้แล้วครูจันก็ทำไมคะครูจันก็ทำมาวงไปใกล้ๆเนี่ย วงไปให้ดูนะคะวงไปให้ดูตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่นะลูกอันนี้มันจะกลายเป็นเลข9แล้วถ้ามันลงมาอย่างนี้อีกสักหน่อยนะคะมันกลายเป็นเลข9แล้วนะคะ เลข6ต้องไปข้างหน้าตวัดไปข้างหน้านะคะอันนี้ไม่ใช่ นะคะมาดูกันต่อนะ <coughs> เขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจายแล้วก็หาผลลบก็คือเอาอะไรคะ หลักหน่วยลบหลักหน่วยนั่นแหละแต่ว่ากระจายหลักสิบไปข้างหน้าซะ นะคะ ดูนะ13ลบ2เท่ากับเท่าไหร่ 13มันกระจายได้แต่2มันกระจายไม่ได้เพราะว่า2มันมีแค่หลักหน่วยหลักเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากระจาย13ลบ2จึงกลายเป็น10บวก3 10บวก3ก็คือจาก13นี่แหละ นะคะ13คือ10บวก3นะนี่กระจายออกมาเป็น10บวก3นะคะและเลข2ทำไมมันก็ตามมาลบด้วยนะคะลูกไม่ได้หายไปไหนนะ13ลบ2มันจะกลายเป็น10บวก3แล้วก็ลบด้วย2 10บวก3มาจาก13ต่อไป10แยกออกมา เพราะเขาเป็นหลัก10เขาไม่ยุ่งกับหลักหน่วยนะคะเอาแยกเข้าออกมาก่อนนะ ตอนนี้ของหลักหน่วยยังพออยู่นะคะ เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยใส่วงเล็บค่ะเพราะเราจะลบคู่นี้เราจะลบคู่นี้นะคะหลัก10เขาไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องไปลบกับใคร หลัก10ก็ดึงลงมาเฉยๆนะคะ3ลบ2เหลือ1แต่ตัวนี้ก็คืออะไรคะเป็น10เหมือนเดิมนะ หลัก10หลัก10หลัก10ขอโทษนะคะเนี่ยนะ10นะ10นี่ก็10นะคะอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่หลักหน่วยต้องเอาไปลบกัน3ลบ2เหลือ1นะคะเพราะฉะนั้น พอมาถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะ10บวก3แล้วก็ลบ2มันกลายเป็น10บวก3นะ10บวกวงเล็บนะคะจับ3กับ2ใส่วงเล็บไป3ลบ2เหลือ1แล้วเอา1ตัวนี้มาบวกกับ10ที่เหลืออยู่นะคะ กลายเป็น11นี่คือคำตอบ เอาง่ายๆคือ13กระจายออกมานั่นเองนะคะเลข2ก็ตามลบเหมือนเดิมนั่นนะคะเสร็จแล้วเอาผลลบมา บวกกับหลัก10หนูก็จะได้คำตอบ อ่ะไปข้างล่างนะคะตรงข้างล่างตรงนี้ หนูดูเลยค่ะ16มันกระจายได้แต่ว่า3กระจายไม่ได้เพราะฉะนั้น16กระจายไป10บวก6นะคะเราก็ลบด้วย3 10นะคะไม่ต้องลบกับใครอยู่ข้างนอก จับ6กับ3เข้าวงเล็บไปเลยนะคะ6ลบ3เหลือ3เพราะฉะนั้นเอา3ตัวนี้มารวมกับ10ที่เหลือก็คือเป็น13 10บวกกับ3เป็นรูปกระจายของ13นะคะ ต่อไป11ลบ1เท่ากับ10บวก10บวกอะไรล่ะคะ11น่ะ11คือ10บวก1ไง10บวก1แล้วก็ลบ1นะ10ตรงนี้มันไม่ต้องลบกับใครก็ไม่อยู่เฉยๆตรงข้างหน้านะคะ1ลบ1นะคะตัวนี้เป็นต้องเป็น1นะคะ10 11คือ10บวก1ใช่ไหมคะตรงนี้ก็เป็นเลข1ลงมา1ลบ1ก็จะเหลือ0เพราะฉะนั้น10บวก0เป็นรูปกระจายของ10นั่นเองนะคะอ่ะตรงนี้ ถ้าทำได้หนูทำไปเลยนะคะถ้าทำได้หนูทำไปเลยนะคะหน้าที่159นะ159แต่ถ้ายังไม่ทำนะทำไม่ทันไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้ครูจันจะขึ้นเรื่องใหม่เนื่องจาก รู้สึกว่าเวลามันจะไม่พอแล้วนะตอนนี้ก็เข้าไปวันที่4แล้วเดี๋ยววันที่9หนูจะสอบแล้วเพราะฉะนั้น อันนี้จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะกับที่ครูจันอธิบายนะคะ หนูสามารถจะทำต่อได้เลยนะคะ แต่ว่า ถ้าหนูทำต่อได้ทีเดียว แสดงว่าหนู สามารถจะเข้าใจตรงนี้ได้แต่ถ้ายังทำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าครูจันสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครูจันจะย้อนกลับมานี่ใหม่อธิบายอีกทีหนึ่งนะสำหรับเรื่องนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องที่คล้ายๆกับเรื่องของการบวก เพราะว่า เรื่องพวกนี้มันต้องกระจายแล้วมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ นะเรามาดูอันนี้กันต่อนะคะ โจทย์ปัญหาอีกแล้วแต่คราวนี้เป็นเรื่องของการ ลบ นะคะถ้าเป็นเรื่องลบตัวตั้งต้องมากที่สุดแต่ไม่เกิน20นะคะสำหรับอันนี้นะ เวลาที่เราดูนะคะเราต้องดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง อย่างน้อยๆต้องกำหนดมาให้เรา2อย่าง อะไรเป็นเหตุการณ์ที่1อะไรเป็นเหตุการณ์ที่2อะไรเกิดขึ้นก่อนอะไรเกิดขึ้นทีหลัง ดูตามสถานการณ์ นะคะ อย่างข้อที่1นะคะเขาบอกว่าก้อยมีขนม14ห่อ เจอตัวเลข14แล้วใช่ปะ ต่อไปแบ่งให้เพื่อน6ห่อการแบ่งไปให้เพื่อนจำนวนขนมที่ก้อยมีมากขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงแน่ๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้การลบเพราะว่าคำตอบของมันน้อยลงแน่ๆนะคะ <coughs> โจทย์ถามอะไรโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง1คือก้อยมีขนม14ห่อนะอันที่2คือแบ่งให้เพื่อนมา6ห่อ โจทย์ถามอะไรอยากรู้อะไรอยากรู้อะไรคะ อยากรู้ว่าก้อยเหลือขนมกี่ห่ออันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูวิเคราะห์ก็จะเหมือนกับไอการวิเคราะห์ของเรื่องของการบวกนั่นแหละเหมือนกันเลยนะลูกเหมือนกันแบบนั้นอะอะไรมาก่อนอะไรมาหลังหนูจะวงตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนนะอันนี้คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้ เอ๊ะตรงไหนนะส่วนที่โจทย์ถาม คำตอบมันควรจะมากขึ้นหรือน้อยลงนะมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเอง นะคะเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะ สามารถจะวาดออกมาเป็นรูปได้ เห็นไหมคะเป็นรูปขนมเลยเห็นไหมคะแล้วจากนั้นเขียนออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์เหมือนกับที่ครูจันบอกหนู นะคะเราเรียนไปแล้วนะคะครูจันทำเป็นไอ้แผ่นชาร์ตมาให้หนูดูเลยนะ เป็นที่เป็นแบบให้อ่านอะ ที่ใส่เป็นไอ้เป็นบัตรข้างบนนะวันตอนนี้ครูจันไม่ใส่แล้วนะคะ คิดว่าหนูน่าจะวิเคราะห์ได้แล้วนะคะจากเหตุการณ์เหล่านั้นนะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างโจทย์ถามอะไรนะวางแผนคืออะไรฮะ ลงมือทำนั่นเองอยู่ในขั้นของการลงมือทำนะจะบวกกันก็ลบบวกเลยค่ะ จะลบก็ลบกันเลยล่ะค่ะนะดูว่าโจทย์ถามอะไร นะจากนั้นไปถึงขั้นของอะไรคะ ลงมือทำสรุปคำตอบออกมาแล้วแล้วลองดูสิคะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสมเหตุสมผลไหม ถ้าใช้ไปคำตอบต้องน้อยลงคือสมเหตุสมผล มีเงิน10 บาทใช้ไป5 บาทหรือ5 บาทคำตอบคือ5 บาทเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลเพราะว่า5 บาทมันน้อยกว่า10 บาท นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ8บวก6เท่ากับ14อันนี้มาจากไหนล่ะคะ8ตรงข้างหลังนี้ ตรวจสอบ8บวก6เท่ากับ14ตรงนี้หนูหาคำตอบด้วยการลบใช่หรือไม่ เวลาตรวจสอบหนูต้องมาตรวจสอบด้วยการ บวกค่ะ นะตรงนี้ได้14ลบ6ใช่ไหมลูก14ลบ6เท่ากับ8ใช่ไหมคะ หนูหาคำตอบด้วยการลบ14ลบ6เท่ากับ8เวลามาตรวจสอบ หนูต้องเอา อะไรคะ เอาจำนวนที่ได้มานี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือจำนวนของเหลือ นะที่ก้อยเขาเหลือขนมนะกับจำนวนที่ก้อยให้เพื่อนไปเอา2อันนี้มารวมกันก็คือ8บวก6ต้องได้14คือจำนวนที่ก้อยเขามีก่อนที่จะให้เพื่อน นะอันนี้ถือเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง พี่มีลูกแก้ว15ลูกนะคะ พี่มีลูกแก้ว15ลูกนะคะ น้องมีลูกแก้ว9ลูกพี่มีลูกแก้วมากกว่าน้องกี่ลูกเปรียบเทียบจำนวนจับคู่1ต่อ1มากกว่ากันเท่าไหร่น้อยกว่ากันเท่าไหร่จำได้ไหมคะ แบบที่1หาที่มันเหลืออยู่ แบบที่2จับคู่1ต่อ1เปรียบเทียบใครมากกว่าใครน้อยกว่า หาอะไรล่ะหามากหรือหาน้อย นะคะอันนี้ลองดูสิหามากหรือหาน้อยคะนักเรียน เขาบอกของพี่พี่รู้แล้วค่ะ15ลูกเลยพี่มี15ลูกแน่ๆเลยแต่ทำไม น้องมีเท่าไหร่คะลูกมี9ลูกค่ะนะจับคู่1ต่อ1เป็นไงคะพี่มีลูกแก้วมากกว่าน้องเท่าไหร่ลูก มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่หามากกว่าก็ตั้งของพี่ตั้งแล้วก็ลบด้วยของน้อง นะคะ นะก็ดูตามนี้เลยนะใครมาก่อนใครมาหลังเหตุการณ์ไหนมาก่อนหนูเอานั้นเป็นตัวตั้งนะคะหนูดูนะ ต่อไปโจทย์ถามอะไรนะคิดวิเคราะห์ไปเลยค่ะวางแผนตามนี้หาคำตอบออกมาจากนั้นทำไมคะ จากนั้นดูซิว่ามันสมเหตุสมผลไหมเอามาตรวจสอบ หาคำตอบด้วยการลบตรวจสอบด้วยการบวก นะคะอันนี้นะครูจันอธิบายไปอย่างเร็วนิดนึงนะคะ นะเพราะว่า เราทำอันนี้เป็นรอบที่2แล้วสำหรับการลบ มันแค่เปลี่ยนตัวเลขเอง นะคะมาลองดูนะต่อไปนะ ไปดูสิ จะให้ทำแบบฝึกหัดในนี้อีกจะให้หนูวิเคราะห์ เพราะถ้าหนูวิเคราะห์เก่งหนูอ่านได้หนูวิเคราะห์ได้ไม่สอบตกแล้วคะเลขอะลูก แล้วหนูจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆถ้าหนูวิเคราะห์เป็นตั้งแต่ป.1 นะคะ รับรองได้เลยค่ะเดี๋ยว โตไปนี่หนู ยอดสำหรับคณิตศาสตร์นะ มาดูในหน้าที่162วิเคราะห์กันอีกแล้ววิเคราะห์กันอีกแล้ว อะไรเป็นเหตุการณ์ที่1อะไรเป็นเหตุการณ์ที่2นะคะให้วงรอบข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้หนูจัดการเลยค่ะตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนนะ โจทย์กำหนดให้ ขีดเส้นใต้ส่วนข้อความนะส่วนที่โจทย์ถามโจทย์อยากรู้ตรงไหนล่ะคะให้เราหาอะไร นะคะจากนั้นทำไมลูกวงรอบคำตอบว่ามันควรจะมากกว่าหรือจะน้อยกว่า ในวงเล็บเนี่ยหนูเลือกมามากกว่าหรือน้อยกว่า อันนี้ลองทำเองได้ไหม ลองทำเองได้ไหมคะ หรือให้ครูจันทำให้อีกลองดูก่อนมา อยากจะรู้จังเลยว่าทำได้ไหม ถ้าหนูอ่านได้เนี่ยครูคิดว่าน่าจะได้นะ แต่จะมีติดบางคนก็คือว่าที่ทำไมลูก คนที่อ่านหนังสือไม่เก่งไม่คล่องนั่นแหละอันนั้นแหละนะจะมีปัญหาอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ มาดูตรงนี้นะ ดูก็ทำไมลูกจัดการเลยวงรอบส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะข้อที่1ฉันมีกระดาษวาดภาพ12แผ่น ใช้ไปแล้ว5แผ่น เหลือกระดาษวาดภาพอีกกี่แผ่นโจทย์กำหนดคือเหตุการณ์ที่1ฉันมีกระดาษวาดภาพนะ12แผ่นใช้ไปแล้ว5แผ่นเพราะฉะนั้นตั้งแต่ตรงนี้นะตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะหนูทำไมลูกรอบเลยค่ะขีดเส้นบนขีดเส้นล่างแล้วก็ปิดหัวปิดท้ายเลย จำได้ไหมคะขีดเส้นเลยขีดเส้นขีดแบบไง อย่างเงี้ย นะคะขีดบนขีดล่างไว้นะคะแล้วก็ลากมานะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามใช่ไหมคะแล้วก็ไปวงอะไรคะลูกไปวงรอบว่ามันควรจะมากกว่าหรือน้อยกว่า มันจะมีอยู่2อัน แบบนี้ นะคะ ย่าต้องการขนมย่าต้องการกล่องใส่ขนมใส่15กล่อง เดี๋ยวครูจะลองดู เดี๋ยวจะว่าใจร้ายเกินไป นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่1นะคะข้อที่1นะ หนูนี่เลยค่ะตั้งแต่นี่แหละขีดเส้นใต้เลยนะยาวมานี่เลยนะคะแล้วตรงนั้นขีดปิดหัวปิดท้าย นะปิดหัวปิดท้ายตรงนี้นะคะลูกแล้วก็ขีดอีกเส้นหนึ่ง ลักษณะนี้จำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะแบบนี้ใช่ไหม จำได้ใช่ไหม เสร็จแล้วทำไมคะ เหลือกระดาษวาดภาพอีกกี่แผ่นนี่คือส่วนที่เป็นคำถามใช่ไหมคะหนูก็ขีดทำไมลูกขีดเส้นใต้อีกเส้นหนึ่ง ขีดแล้วขีดแล้ว นะคะ จากนั้นโจทย์อยากจะรู้ว่าเหลือกระดาษวาดภาพอีกมากกว่าหรือน้อยกว่า12แผ่นเมื่อใช้ไปมันมากขึ้นไหมลูก ไม่แน่ๆเลยมันต้องน้อยลงเพราะฉะนั้นหนูต้องไปวงคำว่าอะไรคะลูก น้อยกว่า จบละหนึ่งข้อเห็นไหมคะไม่ยากหรอกนะ ต่อไปข้อที่2ย่าต้องการกล่องใส่ขนม15กล่องต้องการ15แล้วทำไมล่ะ มีกล่องอยู่แล้ว9กล่อง อยากได้15แต่มีแล้วตั้ง9กล่องอ่ะเพราะฉะนั้นทำไมคะย่าต้องหามาเพิ่มอีกต้องน้อยกว่าแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ เอาเป็นว่า1คืออะไรคะ รู้แล้ว นะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงขีด อันนี้ต้องขีดเยอะนิดนึงนะคะลูกขีดเยอะนิดนึงนะคะ นี่เลย นี่เลย หนูต้องขีดตั้งแต่ย่าเลยย่าต้องการกล่องใส่ขนม15กล่อง มีอยู่แล้ว9กล่องอันนี้คือส่วนที่โจทย์ที่เขากำหนดมาให้หนู นะโจทย์กำหนดตรงนี้มาให้หนูนะคะขีดเส้นใต้ตรงไหนนี่ไงนี่ไงย่าต้องหากล่องกระดาษนะ ย่าต้องหากล่องมาเพิ่มอีกกี่กล่องจึงจะครบพอดีตรงนี้คือส่วนที่หนูจะต้องขีดเส้นใต้อีก1เส้นนะคะ จนถึงคำว่าตามต้องการนะคะอันนี้หนูขีดเส้นใต้อีก1เส้นนะคะ ต่อไปย่าต้องหากล่องขนมมาเพิ่มอีกมากกว่าหรือน้อยกว่า15กล่องลูกต้องการ15มีอยู่แล้วต้อง9กล่องเนี่ย จะเข้าไปถึง15 9แล้วไป10 11 12 13 14 15อีกแค่6เองเพราะนั้นต้องทำไมคะน้อยกว่าแน่ๆเลย เขาวงคำว่าน้อยกว่า อ่ะให้อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งพี่อายุ11ปีน้องอายุน้อยกว่าพี่3ปี พี่อายุ11รู้แล้ว น้องอายุน้อยกว่าพี่3ปี เพราะฉะนั้นตรงนี้คือส่วนที่โจทย์กำหนดมา ส่วนที่โจทย์ถามคือน้องอายุกี่ปีขีดเส้นใต้ วงรอบค่ะวงรอบตั้งแต่ตรงนี้นะคะตั้งแต่คำว่าพี่อายุ11ปีถึงน้องถึงอะไรคะถึงน้องอายุน้อยกว่าพี่เห็นไหมคะ3ปี วงนี้เราวง ขีดเส้นใต้คำว่าน้องอายุกี่ปีนะคะ จะเป็นตามนี้พี่อายุ11ปีน้องอายุน้อยกว่าพี่3ปีเห็นไหมคะ ตกลงโจทย์อยากรู้ว่าน้องอายุกี่ปีหนูก็ทำไมคะ สรุปว่าน้องอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าพี่คะ ต้องน้อยกว่าสิน้อยกว่า11ปีแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าน้องอายุน้อยกว่าพี่อยู่3ปีเพราะฉะนั้นน้องต้องอายุไม่ถึง11ปี นะคะเหลือ2ข้อนะทำเองนะลูกนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะลูกเมื่อวิเคราะห์ได้แล้วใช่ไหมคะ ครูขอให้หนูทำอันนี้ การบ้านเยอะนิดนึงแล้วนะคะเราจะจบเทอม1แล้วนะคะลูกเพราะฉะนั้น ของเทอม1เนี่ยธรรมดาแล้วเนี่ยครูจันจะให้ถ้าเป็นการบ้านที่นี่ครูจันจะให้ทำไปส่วนหนึ่งแล้วก็กลับไปทำที่บ้านอีกส่วนหนึ่งแต่ขณะนี้หนูต้องทำที่บ้านหมดเลยนะครูจันก็เกรงใจคุณพ่อคุณแม่มากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นหนูพยายามทำด้วยตัวเองนะลูก รู้ละค่ะว่าบางทีต้องรอโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่นะแต่หนูทำไมคะหนูลองฝึกคิดเอง ดูตามเนี่ยดูตามหน้าแบบเนี้ยหนูลองเปิดดูแล้วลองดูตามหน้านี่เองถ้าหนูเปิดดูได้นะเหมือนกับที่หนูเปิด YouTube ดูอะครูจันว่าหนูจะเก่งเลยอะ แล้วค่อยให้คุณพ่อคุณแม่ดูทีหลังก็ได้ นะ ทำด้วยตัวเองก่อนนะคะลูกนะคะอัตตาหิอัตโนนาโถเดี๋ยวหนูเจอยัง คุณครูอะไรคะ วิชาสังคมต้องสอนแล้วแน่ๆเลยครูพลอยต้องสอนแน่ๆเลยอัตตาหิอัตโนนาโถคือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าเราช่วยเหลือตนเองได้เราก็ให้คนอื่นมาช่วยเราน้อยลง ถ้าไม่ไหวจริงๆคือมาตามิตังสเกคะเรนั้นโอเคค่ะต้องพึ่งคุณพ่อคุณแม่ละต้องพึ่งคุณแม่ นะ ตอนนี้ อัตตาหิก่อนเลยลูกอัตตาหิอัตโนนาโถถ้าฉันทำเองฉันต้องเก่งแน่ๆคิดเลยถ้าเราทำเองเราต้องเก่งแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ มาดูเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะลูกเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบแม่ค้ามีเสื้อ12ตัวมาเลย12ตัว ขายได้4ตัว4ตัวเป็นตัวเลขไหมมาแล้วเห็นไหมคะลูกง่ายจะตายนะ12มี12ตัวขายไป4ตัวเหลือเสื้อกี่ตัวหาจำนวนที่เหลืออยู่ ถ้าเป็นเรื่องลบตัวตั้งต้องมากที่สุดเพราะฉะนั้นตัวไหนมาก่อนลูก12กับ4ใครมาก่อน12มาก่อนแน่ๆเลยเอา12มาตั้งตรงนี้สวยๆนะเขียนตัวตรงๆนะคะ12แล้วก็ลบก็คือขายไปลบด้วย4 12ลบ4เท่ากับเท่า ไรนะตรงนี้นะ ขอนิดนึงนะคะลูก อยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ตรง12ลบ4นะคะ เท่ากับไอ้ตรงช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยครูจันอยากจะให้เอาไม้บรรทัดขีดนะลูก แต่ไม่ต้องขีดยาวมากนะคะลูกนะเอาขีดพอสมควรนะเดี๋ยวครูจันขีดให้ดู นะจะได้เป็นแบบนี้นะคะลูก12ลบ4เท่ากับเท่าไหร่ แล้วอีกบรรทัดหนึ่งเอามาตั้งตามแบบนี้เลยแต่ว่าไม่เท่ากับเท่าไหร่แล้วหนูต้องหาให้เขานะคะก็จะได้ออกมาเป็น12ลบด้วย4นับจากนะเอา2ออกซะ4ได้ไหมคะลูกไม่ได้หนูต้องนับจาก4ขึ้นไปถึง12เลยนะคะ จะใช้ตัวช่วยก็ได้จะขีดแบบเมื่อกี้ครูจันขีดให้ดูก็ได้ หรือจะนับนิ้วต่อก็ได้แต่นับนิ้วต่อก็เยอะหน่อยนะเอา4ไม่แน่ใจชูไปถึง12ใช่ไหม4แล้วไป5 6 7 8 9 10 11 12หนูปล่อยมากี่นิ้ว ไม่ใช่ขีดนับถึง12ปุ๊บมา12มาเขียนได้ไหมคะ ไม่ได้นะหนูปล่อยกี่นิ้วแล้วคะหนูปล่อยเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8หนูปล่อย8นิ้วหนูก็ต้องได้8นะคะลูก โอเคนะเพราะฉะนั้น12ลบ4เท่ากับ8นะคะ โอเคไหมตามนี้นะ ต่อไปเหลืออะไรลูก เหลือตรงตอบตอบใช่ไหมคะ ตอบตอบเหลือเสื้อกี่ตัวแล้วคะหนูได้แล้วนี่ได้8ใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ไม่ใช่8อาราบิกนะเอาฮินดูอาราบิกมาใส่ให้ครูจันไม่ได้นะหนูต้องเปลี่ยนเป็นเลขไทย เลขไทยยังไงคะ ชัดไหม ชัดไหมโอเคนะคะไม่ยากเลยลูกถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ นะคะ ต่อไปข้อที่2จอมต้องการดาว11ดวง นะเจอแล้ว11ใช่ไหมคะ มีอยู่แล้ว6ดวงนะตัวเลขที่2เจอมาแล้วใช่ไหมคะจอมต้องหาดาวมาเพิ่มอีกกี่ดวง การหามาเพิ่มต้องน้อยกว่าตัวตั้งแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเมื่อ11มันเป็นตัวตั้ง นะมีอยู่แล้ว6ดวงนะคะลบด้วย6 11ลบ6เท่ากับเท่าไร นะคะสรุปออกมาได้คือ11ลบ6เท่ากับเท่าไหร่คะลองนับสิ นับสิ นับสิ นับจาก6ไปถึง11 6ละไป6ละไป7 8 9 10 11ปล่อยนิ้วเท่าไหร่คะ7 8 9 10 11หนูปล่อย5นิ้วหนูก็ต้องได้เท่าไหร่ลูก5นะสิ ก็ต้องได้5นะสิเสร็จแล้วตอบจอมต้องหาดาวมาเพิ่มอีก5ดวงเปลี่ยนเลข5ฮินดูอาราบิกไปเป็นเลข5ไทย แค่นี้ ไม่ยากใช่ไหม นะคะ ครูจันให้หนูทำถึงหน้า164นะคะ หนูจะทำ ตรงนี้2ข้อ นะงานเยอะนิดนึงนะคะตอนนี้นะเพราะว่าอาจารย์นั่นแหละจะหมดภาคหนึ่งอยู่แล้วลูกนะตอนนี้เก่งแล้วล่ะตอนนี้เก่งแล้วล่ะนะคะค่อยๆทำไป ทำไม่ทันครูจันไม่ได้ว่าไม่ได้ตามไปตีใครเลย นะคะไม่ได้ตีใครไม่ได้ว่าใครไม่ได้อะไรใครเลยนะลูก คือขอให้หนูตั้งใจที่แบบทำงานของครูจันในแต่ละครั้ง ถ้าหนูส่งมาครบ6ครั้ง ที่ครูจันขอ ครูจันระบุหน้าไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าครบนะครบทุกครั้งเลยนะคะหนูส่งมาครบทุกครั้งอะผิดมั่งผิดมั่งอะไรบ้างก็แล้วแต่ ครูจันจะหักถ้าผิด2จุดครูจะหัก1คะแนนหรือถ้าแบบผิดเป็นข้อครูจันก็จะหักคะแนน1นั่นแหละนะคะแค่นั้นแหละ แต่ถ้าหนูส่งครูจันมาครบทุกครั้งไม่ผิดเลย20เต็มตลอด ครูให้หมดเลย โอเคนะคะ ตามนี้นะ ถ้าหนูขยันครูจันก็ให้หนูเยอะ ถ้าหนูไม่ขยันหนูไม่มีงานแล้วจะได้ไหมล่ะคะแนน นะคะ เพราะฉะนั้นรีบทำเลยนะ ครูคิดว่ามันไม่เกินความสามารถของหนูหรอก ครูเชื่อมั่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ขอให้อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนตั้งใจทำงานทำให้ได้ทำให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นทีหลังนะเป็นลูกศิษย์ครูจาตรงนี้นะคะ โอเคตามนี้นะ